สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องครับเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้พาพี่น้องครับเปิดราคาควายนะครับอยู่หน้าคอกนะครับอยู่กับคอกเสี่ยนนท์วัวซิ่งคือเก่าครับมื้อนี้
ครับสวัสดีครับผม
นะครับมื้อนี้มาแบ่งปันพี่น้องเฮาถือว่ามาให้เลือกอยู่หลายตัวนะครับมื้อนี้
ก็ แม่ครับมีให้เลือกชมหลายตัวครับ
นะครับผม มีมาให้พี่น้องเฮาเลือกชมคือเก่าครับสำหรับควายงามราคาเกษตรกรเด้อครับพี่น้องนะครับฝากเบอร์โทรพี่น้องเฮานะครับผม
ครับผม ครับเบอร์ติดต่อศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ สอง สี่ สี่ครับ
ครับผมเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับผม
ครับได้ครับผม
นะครับฝากที่ตั้งเขานะครับ
ครับที่ตั้งอยู่บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผมสำหรับผู้ใดสะดวกอยู่ใกล้ก็แวะเข้ามาเบิ่งได้เนาะครับผม
ครับ ครับได้ครับผม
มาชมตัวจริงได้ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับมื้อนี้ถือว่ามาแบ่งปันพี่น้องเฮานะครับสำหรับควายราคาเกษตรกรครับพี่น้อง
ครับ
นะครับมาสอบถามกับรายละเอียดนะครับตัวแรกนี่
ครับ
สถานะเป็นไงครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นไอ้แม่ลูกครับแม่ลูกลูกตัวเมียครับ
นะครับเป็นแม่ลูก
แล้วก็แม่ท้องอีกห้าเดือนครับ
ผมนี่ถือว่าซื้อสองได้สามนะครับผม
แม่นครับผม
นะครับพี่น้องครับเบิ่งเอานะครับเดี๋ยวพาไป
นี่ครับแม่ท้อง
สอบถามรายละเอียดเพิ่นแม่นี่
ครับ พ่อปังแปดริ้วเลยครับ
นะครับผมท้องกับพ่อปังแปดริ้ว
แม่นครับห้าเดือนครับ
ได้ห้าเดือนแล้วนะครับผม
ครับผม
นะครับลูกสาวเพิ่นได้เดือนครับตัวนี้
ลูกสาวได้เจ็ดเดือนครับ
ลูกสาวได้เจ็ดเดือน
ครับ
นะครับผมนะครับแม่นี้มันสูงไรปานใดครับ
แม่นี่สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบนะครับเพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวครับนี่
ครับผม ลูกแรกครับ
เป็นควายลูกแรก
ลูกสองในท้องนะครับ
นะครับลูกตัวที่สองอยู่ในท้องนะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ้งแม่เพิ่นก่อนยังพาไปเบิ้งลูกเพิ่นนะครับผมนี่ถือว่าสามหัวใจ
นี่ครับลูกแรก ครับ
นะครับผมนะครับเปิดแบงค์พี่น้องเข้าไปหลายปานใดครับตัวนี้
ตัวนี้ผมเปิดไว้เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นบาทเนาะครับผมคู่นี้สามหัวใจได้อครับพี่น้องครับผมแม่ลูกตัวเมียนะครับตัวที่สามอยู่ในท้องนะครับเจ็ดหมื่นบาทเท่านั้นราคานี่ต่อรองกันได้เนาะครับผม
แม่นครับผม นี่ครับ ครับคุยกันได้ครับราคา
นะครับ เบิ้งกับหน้าตาหน้าเขาเพิ่นถือว่าอัตลักษณ์สวยครับเบ้าตางามหัวกระบาลหมอท้องครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเออบักพร้าวอ่องคอชัดเจนนะครับขอแข้งคอขากีบเล็บกีบเท้างามครับพี่น้องลำตัวลำคิงก็ถือว่ายังสดอยู่ครับพี่น้องควายนี่เพราะว่าเพิ่งได้ลูกตัวแรกนะครับท้ายหางก็งามครับพี่น้อง ครับผมนะครับนะครับงามๆครับพี่น้องบ่มีตำหนิแล้วครับผม
ครับว่ามีตามนี้ครับผม
นี่ครับลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องนะครับลูกสาวเพิ่นได้ยักเดือนแล้วครับนี่
ครับ ลูกสาวได้เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนนะครับพี่น้องกินยาเก่งๆครับผมถือว่าเห็น
ครับลูกทรงลูกเก่งครับตัวนี้
เห็นผลงานนี่ชัดเจนก็คือผลงานการส่งลูกเพิ่นบ่ขี้ลายเนาะครับแม่นี่
แม่นครับ แม่นครับผม
ถือว่าส่งลูกได้งามอยู่ครับพี่น้องขนาดควายลูกแรกนะครับผม
ครับ
นะครับผมผมนี่สามหัวใจนะครับแม่ท้องกับปังแปดริ้วได้
ได้ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนนะครับผมแม่เพิ่นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบนะครับผมเปิดที่เจ็ดหมื่นบาทเนาะครับ
ครับผม
ต่อรองสอบถามกันได้ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับหมุนแม่เพิ่นเบิ้งจักหน่อยนะครับผมนะครับหูครับพี่น้องเบิ้งครับยืนนิ่งๆซะแล้วครับผมนะครับเป็นตะเลียงครับลูกก็กินยาเก่งนะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับงามๆว่ามีตำหนิรับ
ครับไม่ตำหนิครับ
ประกันตำหนิแล้วก็ที่สำคัญก็รับประกันทองนะครับผม
ครับผม
นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งกับรายการต่อไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับผมนะครับมาเบิ้งกันต่อกับแม่ที่สองตัวนี้นะครับผมสถานะเบ้งไหนครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นแม่ท้องไอ้แม่ท้องเจ็ดเดือนครับผม
แม่ท้องได้เจ็ดเดือนนะครับแม่นี่
ครับผม
นะครับกับพ่อได้ครับ
กับพ่อยกมงคลครับ
ยกมงคลนะครับผมเอกสารมีครบนะครับผม
แม่นครับ มีครบครับ
นะครับเบิ้งครับพี่น้องนะครับแม่นี่มันสูงไรไปไหนครับ
แม่นี่สูงร้อยสามสิบสี่บวกลบครับ
ร้อยสามสิบสี่บวกลบนะครับถือว่าเป็นควายที่ขายสายอ้างนะครับพี่น้อง
ครับ
นะเป็นควายสายอ้างแล้วก็โค้งสร้างไงนะครับผมเพิ่นได้ลูกก็เอาตัวครับตัวนี้
ไอ้มีลูกมาแล้วสองตัวครับตัวที่สามในท้อง
นะครับ ตัวที่สามอยู่ในท้องนะครับผม
ครับ
ตัวนี้นะครับถือว่าซื้อหนึ่งได้สองครับพี่น้องนะครับผมตัวนี้เปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
ครับ ตัวนี้ผมเปิดไว้หาหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทด้วยครับพี่น้องครับผมห้าหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนะครับราคานี่ก็ต่อรองกันได้เนาะครับผม
ครับ ครับผมราคาคุยกันเลยครับ
นะครับ เบิ้งครับพี่น้องหน้าตาหน้าเขาเพิ่นถือว่าหน้าตาอัตลักษณ์ควายไทยงามครับพี่น้องนะครับอ่องคอเออบักเผาบักใหญ่เลยครับคอแข้งคอขากีบเล็บกีบเท้างามดี
ครับ
นะครับพี่น้องนะครับหมุนไปทั้งปีพี่น้องมาเบิ้งนะครับผม นะครับเบิ้งเอาครับพี่น้องสำหรับผู้ใดกำลังมองหาแม่ทองสายอ้างนะครับโค้งสางใหญ่ๆจังซี่ครับพี่น้องนะครับผมเบิ้งเอานะครับ นะครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางเพิ่นถือว่า กับปัวใหญ่ปัวยาวครับพี่น้องนะครับผมโดยรวมแล้วก็คือว่ามีตำหนินะครับ
ครับว่ามีตำหนิครับผม
ครับประกันตำหนิแล้วก็รับประกันท้องครับพี่น้องครับผมแม่ท้องยกมงคลได้เจ็ดเดือน
ครับผม
นะครับผมสูงอยู่ร้อยสามสิบสี่บวกลบ
ครับผม
นะครับผมส่วนราคานั้นก็เปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันบาท
แม่นครับผมหาหมื่นห้า
นะครับต่อรองสอบถามกันได้คือเก้าครับพี่น้องรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับบ่ชัดเจนบางอย่างจังโทรถามเอานะครับพี่น้องนะครับเบิ่งเอางามๆสิครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งกับตัวต่อไปครับ
ครับผม
ครับพี่น้องนะครับมาเบิ่งกันต่อกับแม่ที่สามตัวนี้นะครับสถานะเบ้งได้ครับตัวนี้
แม่นี่เป็นแม่ท้องสามเดือนครับ
แม่ทองได้สามเดือนแล้วนะครับผมกับพ่อได้ครับ
ครับผม กับพ่อเบิ่มจูเนียร์ครับ
เบิ้มจูเนียร์นะครับเอกสารใบหลอดมีครบนะครับผม
มีครบครับ
นะครับเพิ่นสูงหลายปานใดครับแม่นี่
สูงร้อยสามสิบหกบวกลบครับ
ร้อยสามสิบหกบวกลบนะครับผมนะครับถือว่าเป็นควายที่ผิวพรรณดีครับแล้วก็โค้งสร้างนะครับส่วนสูงก็มาดีครับพี่น้องเพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวครับแม่นี่
ครับผม ครับ และลูกมะนาวตัวหนึ่งครับ
นะครับตัวที่สองอยู่ในท้องนะครับผม
ครับผม
นะครับเบิ้งเอาครับพี่น้องครับผมนะครับสำหรับผู้ใดกำลังหาควายท้องครับพี่น้องครับผมนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับแม่นี่นะครับผมตัวนี้แบ่งปันพี่น้องเข้าไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดไว้หาหมื่นสองครับ
ห้าหมื่นสองพันบาทเด้อครับพี่น้องครับผมห้าหมื่นสองพันเท่านั้น
ครับ
นะครับราคาต่อรองกันได้ครับพี่น้องนะครับเบื้องหน้าตาครับตาแต้มชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับวงเขางามครับพี่น้องนะครับอ่องคอเออบักเผาใหญ่เลยครับคอแข้งคอขากีบเล็บกีบเท่าดี
ครับ
นะครับเนื้อตัวลำคิงเบื้องเอาครับพี่น้องได้เงาได้สูงอยู่ครับแม่นี่
ครับ
นะครับบั้นท้ายหางก็สวยครับนะครับ หัวนมก็ยังสดๆอยู่ครับพี่น้องนะครับโดยรวมรอบเพิ่นแล้วก็บ่มีตำหนินะครับ
ครับว่ามีตำหนิครับผม
ครับฮู้ๆครับเป็นตะเลี่ยงครับบ่มีตำหนิครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้ใดกำลังมองหาควายทองครับนะครับทองกับพ่อเบิ่มจูเนียร์
ครับผม
ได้
ได้สามเดือนครับ
สามเดือนนะครับผมสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบหกนะครับ
ครับผม
ร้อยสามสิบหกบวกลบไว้ครับพี่น้องนะครับราคาเปิดไว้บ่แพงครับห้าหมื่นสองพันบาท
ครับ
นะครับราคาต่อรองสอบถามกันได้คือเก่าครับพี่น้องราคานี้ก็เปิดให้รวมส่งนะครับผม
ครับผม
นะครับพี่น้องยุคไก่ยุคไก่ยังโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้ครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ้งกับตัวต่อไปครับ ครับพี่น้องนะครับพามาเบิ่งกับแม่ที่ซี่ตัวนี้นะครับตัวนี้สถานะเพิ่นเป็นไดครับ
ตัวนี้เป็นสาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรก
ครับท้องแรกได้สี่เดือนกับพอล้านห้าแสนเลยครับ
ท้องกับพ่อล้านหาแสนได้สี่เดือนนะครับพี่น้อง
ครับผม ครับเอกสารครบครับ
เอกสารมีครบครับนะครับแม่ได้มันสูงไรไปไหนครับ
ครับ สูงร้อยสามสิบบวกลบครับ
ร้อยสามสิบบวกลบนะครับถือว่าเป็นควายที่อัตลักษณ์มาชัดเจนนะครับพี่น้องครับเบื้องหน้าตาเพิ่นครับ
ครับ ครับผม ครับ
นะครับอัตลักษณ์ควายไทยแล้วก็ได้หนังหนาซายง่ายดีนะครับถือว่าเป็นสาวท้องแรกอยู่กับสิพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้อยู่ครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผมตัวนี้เปิดแบงค์พี่น้องเขาไว้ไรไปไหนครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผมเบิ่งเอานะครับ
ครับ ครับ ราคาแบ่งปัน
สามหมื่นเก้าพัน
ครับ
นะครับผมนะครับถือว่าราคาถูกอยู่ครับพี่น้องเกษตรกรเขาจับต้องได้นะครับพี่น้องเอาไปต่อเอาไปเลี้ยงก็มีกำไรเนาะครับผม
เทียบ ครับ
นะครับเบิ้งครับหน้าตาครับนะครับตาแต้มชัดเจนนะครับตัวนี้วงเขาสวย
ตา ครับ
นะครับคออ่องเออบักเผาใหญ่ครับคอแข้งคอขากีบเล็บกีบเท้างามครับพี่น้อง
ครับ
นะครับที่สำคัญกับลำตัวเนื้อคิงเพิ่นหนังเพิ่นหนาครับไว้ตัวนี้ครับพี่น้องนะครับหนังหนาซาใหญ่นะครับบั้นท้ายหางนะครับหางโหนกนุ่นดีนะครับพี่น้องครับผมเบิ้งเอานะครับท้ายมะนาวตัดงามๆนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับผมนะครับลำตัวเนี่ยคิงก็ถือว่าบ่ขี้ไล่ครับพี่น้องครับผมนะครับสำหรับราคานี่เป็นควายทองนะครับพี่น้องราคาแค่หลักสามเนาะครับผม
ครับผม ครับผม
นะครับเป็นควายทองนะครับพี่น้องพันธุกรรมดีๆของพอล้านหาแสน
ครับ
นะครับผมได้ยักเดือนเนาะครับตัวนี้
ได้สี่เดือนครับ
สี่เดือนนะครับก็คืออัลตราซาวด์ตรวจท้องแล้วนะครับผม
ครับผม ครับ เรียบร้อยครับผม
ครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับผมรับประกันท้องแล้วก็รับประกันตำนี้ให้ครับพี่น้องสนใจตัวนี้ยังโทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับผมนะครับมื้อนี้ก็มาให้เรียกชมอยู่ครับพี่น้องอยู่ที่รายการนะครับผม
ครับ ครับ
นะครับพี่น้องมักตัวใดนะครับชื่นชอบตัวใดยังโทรมาสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดกันได้นะครับสำหรับราคานี่เปิดไว้กับบริการรวมส่งนะครับผม
ครับผม
นะครับบริการรวมส่งครับเก็บเงินหน้าคอกครับพี่น้องครับผมส่วนรายละเอียดยังโทรมาคุยกันนะครับผมเพิ่มเติม
ครับ ครับผม
หรือว่าสิ add ไลน์มาก็ได้ครับเบอร์นี้
ครับ ได้ครับผม
นะครับผมนะครับพี่น้องก็ฝากไว้นำแน่ครับพี่น้องมื้อนี้ครับผมนะครับควายงามราคาเกษตรกรครับนะครับผมสำหรับคอกเสี่ยนนท์วัวซิ่งครับพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามครับมื้อนี้ก็ฝากไว้สำนีสากลนะครับผมนะครับก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม